นายโคลการ เมื่อได้ภรรยาของตนกลับคืนมา ก็ดีใจเหมือนดังว่าได้นางแก้วกลับคืน เกิดความรู้สึกซาบซึ้งในพระคุณของมโหสถบัณฑิตเป็นอย่างยิ่ง ได้กล่าวชื่นชมมโหสถบัณฑิตอย่างมากมาย แล้วก็พาภรรยากลับไป จากนั้น มโหสถบัณฑิต ก็ได้กล่าวเตือนนายทีฆปิฏฐิว่า จำเดิมแต่นี้ไปเนี่ย เจ้าอย่าทำอย่างนี้อีก ครั้นให้โอวาทเสร็จแล้วจึงปล่อยตัวไป ฝ่ายอำมาตย์ผู้เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่โดยตลอด ได้ให้ทูตส่งสาร ทูลเรื่องนี้แด่พระราชาตามความเป็นจริง พระเจ้าวิเทหราช ครั้นได้สดับเรื่องทั้งหมดแล้ว ก็ตรัสถามเสนกะปุโรหิตว่า ท่านอาจารย์เสนกะ เราควรนำบัณฑิตนั้นมาได้หรือยังล่ะ อาจารย์เสนกะก็ทูลว่า ข้าแต่มหาราช คดีเรื่องนายโคลการเนี่ย ใครๆก็วินิจฉัยได้ บุคคลไม่ชื่อว่าเป็นบัณฑิตด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ขอให้ทรงรอไปก่อนเถิด อุปนิสัยแห่งความเป็นคนตระหนี่อิจฉาริษยา เริ่มปรากฏอย่างชัดเจน กับอาจารย์เสนกะ ช่วงแรกก็พรรณนาคุณของพระโพธิสัตว์มากมาย แต่ภายหลังเกรงว่าตน จะหมดความสำคัญ จึงคิดกีดกันพระโพธิสัตว์ไปเสียทุกเรื่อง อุปนิสัยอิจฉาริษยานี้ มีวิบากกรรมคือ เมื่อไปเกิดในชาติต่อไป จะทำให้เป็นคนอาภัพอับวาสนา มียศศักดิ์น้อยด้อยราคา จะแก้ได้ก็โดยการแสดงมุทิตา พลอยยินดีกับผู้อื่น ที่เขาได้ดีมีความสุข จึงควรรีบแสดงความยินดีต่อผู้อื่นในทันที ที่เขาประสบความสำเร็จ อย่าทันให้ความริษยาเข้าคลองใจ นี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นแห่งการสร้างปัญญาบารมี ของมโหสถบัณฑิตเท่านั้น ยังมีเหตุการณ์อีกมากมาย ที่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงสติปัญญาอันชาญฉลาด ของพระโพธิสัตว์ อีกทั้งความเป็นไปทั้งหมด ก็อยู่ในสายพระเนตรของพระราชาตลอด พระองค์จะต้องรออีกนานแค่ไหน ถึงจะได้มโหสถบัณฑิตเข้ามารับราชการ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป